Toyota Altis All New เข้าใหม่ไมล์เพียงแค่ 101,000 กิโล ราคา 510,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวก All New วันนี้มีเข้ามาให้แล้ว 1 คันสวยๆนะคะ ผ่อนคันนี้เดือนละเพียงแค่ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะ จัดยอดได้เต็มเลยนะคะ กับโฉมใหม่ของ Toyota Altis นะคะ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้นุชจะพาชมนะคะ รายละเอียดตัวรถและโครงสร้างบอดี้ให้หมดเลยนะคะ ว่าสภาพตัวรถเป็นยังไงบ้างเพิ่งรับเข้ามาสดๆร้อนๆไปดูในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่สนใจอัลติสมือสองนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชเพชรยนต์อีกเช่นเคยค่ะ มาอยู่กับนุชที่สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรี กรุงเทพ วันนี้มีอัปเดตรถเข้าใหม่อีก 1 คันนะคะ กับ Toyota Altis All New นะคะ สวยๆเลยนะ คันนี้นะคะ ได้เป็นโฉมปี 2019 ราคาสุดพิเศษเลยนะคะ คันนี้ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 101,000 โลนะคะ มาพร้อมราคา 510,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีคันนี้จัดยอดได้เต็มเลย ออกรถฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ 9,500 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะคะ รับรองได้ไปคุ้มค่ากันนะคะ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และชมคลิปนี้ให้จบด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นโฉมของตัว All New นะคะ ลูกค้าเป็น Toyota Altis All New 1.6G นะคะ สวยๆเลยปี 2019 ราคา 510,000 บาทเท่านั้นนะคะ การใช้งานคันนี้เพียงแค่ 101,000 กิโลเท่านั้นเองนะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี คันนี้สามารถจัดยอดได้เต็มเลยนะคะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ 9,500 บาท ได้บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันเลย เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์รถหน่วยงานปลดระวางสวยๆเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดเลยนะคะ ไฟหน้าเดิมโรงงานนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานสภาพสวยๆ สันเหลี่ยมคมๆ สภาพเดิมนะคะกันชนด้านหน้าตัวรถไม่มีริ้วรอยนะคะ รอยแตกร้าวหรือว่าสะเก็ดหินเลยอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานนะคะ ฝากระโปรงเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าสันเหลี่ยมคมๆ เห็นได้ชัด ไม่มีริ้วรอยสะเก็ดหินนะคะ สวยๆ เดิมๆเลยคันนี้ ขอเตือนก่อนนะคะว่าเพิ่งรับเข้ามาเลยนะคะพี่ๆค่ะ เพราะฉะนั้นไม่อยู่นานแน่นอนสภาพสวยน่าใช้งานมากเลยสำหรับใครที่กำลังมองหารถนะคะ Toyota Altis โฉม All New นะคะ ไว้ใช้งานราคาสุดพิเศษจับต้องได้นะคะ 510,000 บาทเท่านั้นเอง การใช้งานคันนี้ 110,000 101,000 โลเท่านั้นนะคะ สภาพสวยๆ สีเดิมโรงงานรอบคันสันเหลี่ยมคมๆ เห็นได้ชัดเลยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวแม็กคันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานขอบ 16 นะคะ ยางปี 2022 สำหรับตัวดอกยางนะคะ เดี๋ยวนุชทำการเปลี่ยนให้ใหม่เลยเป็นปี 2023 ให้เลยนะ ซื้อกับนุชเท่านั้นนะเดี๋ยวนุชจะเปลี่ยนให้นะคะ ยางปี 23 นะรายละเอียดตัวรถนะคะก็เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ สวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ กระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเป็นระบบปรับไฟฟ้าค่ะพี่ๆและกระจกด้านหน้าตัวรถได้เป็น part เดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ สวยๆ สีเดิมนะคะ ยังไม่ผ่านการเก็บงานหรือว่าปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะเพิ่งรับเข้ามาเลยนะ สดๆร้อนๆวันนี้มาอัปเดตนะคะ ให้เห็นสภาพก่อนรับเข้าของบริษัทเรานะคะว่าสภาพที่เรานำรถเข้ามาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้นุชพาชมรายละเอียดตัวโครงสร้างให้เลยนะคะ กระจกเดิมนะคะโตโยต้าเดิมเลยนะคะ สวยๆ มือเปิดสีโครเมียมสภาพสวยนะสำหรับภายในตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นคุมโทน สี two-tone เลยค่ะพี่ขาได้มาพร้อมตัวเบาะหนังสีเบจตัดสีเทานะคะ สวยๆ เดิมๆเลยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวลูกเล่นเครื่องเสียงนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะ DVD FM นะคะ หรือว่าสาย USB ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมหน้าจอนะคะ ตัวระบบแอร์นะคะออโต้นะคะ มาพร้อมเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction สวยๆเลย ภายในตัวรถถือว่าไม่ช้ำเลยค่ะพี่ๆคันนี้นะคะ สภาพสวยเดิมจากโรงงานเลย คอนโซลด้านหน้าตัวรถก็เช่นเดียวกันนะคะ สภาพสวยนะคะ ไม่มีรอยช้ำเลยนะ สวยๆกริบๆเลยนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะพี่ขาและในส่วนของรายละเอียดนะคะคอนโซลด้านหน้าดีไซน์มาใหม่ค่ะ สวยหรูมากๆนะคะคันนี้มีคู่มือการใช้งานมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นรถมือเดียว ประวัติศูนย์เลยนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางด้วยค่ะพี่ๆคันนี้มือเดียวด้วย สวยเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ และ รายละเอียดตัวซอกประตูนะคะ หัวน็อตเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแกะไขงัดแงะสภาพสมบูรณ์จากโรงงาน แผงประตูนะคะ เช่นเดียวกันนะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ เป็นสีเบจตัดสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวบอดี้โครงสร้างเนี่ยได้เดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกองไมล์มาแน่นอนนะคะ รับประกันโครงสร้างมาให้เลยนะคะ สภาพสวยๆกริบๆแบบนี้สำหรับใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดนุชเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง ในส่วนของรายละเอียดตัวเสา B นะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์นะคะ และในส่วนของรายละเอียดตัวแผ่นเพจคันนี้วันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถ สามารถโอนเป็นชื่อลูกค้าได้เลยนะคะ โครงสร้างบอดี้เดิมรอบคันนะคะคันนี้น่าใช้งานมากๆเลยนะสำหรับ Altis All New 1.6G นะคะ ราคาสุดพิเศษเลย 510,000 บาทเท่านั้น ตัวบอดี้ด้านในนะคะ เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะ และในส่วนของรายละเอียดตัวเบาะนะคะ ไม่มีช้ำเลยนะคะ สี two-tone สีเบจพร้อมสีเทาสวยๆแบบนี้กว้างๆนั่งสะดวกสบาย และคันนี้มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนค่ะคันนี้ และในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูทั้ง 4 บานนะคะ รอยเมคอัพรอยน็อตอยู่สภาพเดิมเลยค่ะ พี่ๆคันนี้ไม่มีรอยช้ำแน่นอนนะคะ สภาพค่อนข้างสวยเลย และในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัว แผงประตูด้านข้างสีเบจนะคะ พร้อมสีดำเนี่ยตัดเพื่อความดูสวยดูหรูอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานนะหัวน็อตแต่ละจุดเดิมโรงงานนะคะ สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวไฟท้ายด้านหลังตัวรถไฟท้ายเดิมดีไซน์มาใหม่กันชนด้านล่างมาพร้อมไฟทับทิม เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ สามารถสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ ไฟท้ายด้านหลังตัวรถได้เป็นไฟท้ายเดิมทั้งหมดเลยนะคะ พี่คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ กับ Toyota Altis All New 1.6G ปี 2019 ราคา 510,000 บาท ไมล์ใช้งาน 101,000 กิโลเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 9,500 บาทค่ะ จะมีรายละเอียดเก็บงานเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวนุชเก็บงานให้นะ คันนี้เพิ่งรับเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะ กระจกด้านหลังตัวรถนะคะ ได้เป็น part เดิมโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ไฟเบรกรุ่นที่ 3 มีมาให้ เซ็นเซอร์มีมาให้นะคะ ในส่วนของรายละเอียดไฟท้ายด้านหลังก็ใสกริ้งนะคะ ไม่มีริ้วรอยการแตกร้าวสันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดเลยนะคะ สีเดิม เดี๋ยวนุชพาไปดูในส่วนของรายละเอียดนะ ห้องเก็บสัมภาระกันนิดนึงนะสำหรับคันนี้นะคะ สายที่ชอบออกต่างจังหวัด ห้องเก็บสัมภาระเนี่ยจะกว้างแค่ไหนมาดูกันนะเปิดขึ้นมานะคะ ในส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะ บอกเลยว่าสภาพสมบูรณ์นะหัวน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะและในห้องเก็บสัมภาระคันนี้นะคะกว้างๆเก็บกระเป๋าเดินทางได้ 4-5 ใบจุกๆเลย แล้วก็ในส่วนของยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือคันนี้มีมาให้ครบแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอย พลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ อยู่สภาพเดิมนะสวยๆเลยนะคะคันนี้การันตีโครงสร้างมาให้แล้วรอบคันเลยนะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย ทางเรานะคะมี warranty จากทางร้านอีก1เดือนเลย สามารถซื้อออกไปแล้วตรวจสอบเจอยินดีคืนเงินให้ 100%เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้สอบถามมาด่วนเลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะอ่ะมารับชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดนะห้องผู้โดยสารด้านหลัง นะบอดี้ภายในนะคะ สวยๆกริบๆแบบนี้นะคะ สภาพสมบูรณ์จากโรงงาน ตัวซอกประตูนะคะ รอยเมคอัพหัวน็อตแต่ละจุดเนี่ยอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยนะคะ แผงประตูเดิมเช่นเดียวกันนะคะ สวยๆแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวซอกประตูด้านหน้าคันนี้นะคะ หัวน็อตเดิมโรงงานแผงประตูนะคะ มาพร้อมที่เปิดปิดกระจกออโต้เซ็นทรัลล็อกมีมาให้หมดเลยนะคะอ่ะมารับชมในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถคันนี้บ้างนะคะ มาเลย สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะคันนี้นะคะ โชว์เรือนไมล์เลย 101,000 กิโลนะคะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction สวยๆ สมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะพี่ๆ ด้านหน้าตัวรถนะคะ บอกได้เลยว่าสภาพสวยเดิมโรงงานนะคะ บอดี้โครงสร้างเดิมสวยๆ เลยระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ DVD เชื่อมต่อ FM ได้นี่เลยนะคะ เชื่อมต่อสาย USB ได้ด้วยนะคะ ที่รับสายวางสาย โอ้ มีครบเลยค่ะพี่ๆ คันนี้ นะคะใครสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง ไมล์ใช้งานคันนี้นะคะ เพียงแค่ 101,000 โลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถหน่วยงานรถมือเดียวประวัติศูนย์สวยๆเลย ข้อดีของรถหน่วยงานนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานแน่นอนนะคะนี่ดูจากภายในตัวรถไม่มีช้ำเลยนะสำหรับตัวเบาะนะคะ ก็ไม่มีชำรุดนะตัวเบาะเดิมโรงงานเลยนะคะ นี่สวยๆนะคะ ตัวเบาะจะได้เป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีเบจพร้อมสีเทานะคะ สวยๆเลย ด้านหลังก็กว้างๆนั่งสะดวกสบายไม่แออัดนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ อยากได้ก็โทรสอบถามรายละเอียดน้องนุชมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวจะให้โปรโมชั่นพิเศษและของแถมอีกมากมายนะคะ พี่คันนี้คุ้มมากๆเลยนะสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะคะ ภายในตัวรถสวยๆเดิมๆแบบนี้ สภาพเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดนะคะนี่บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานค่ะการันตีมาให้แล้วนะคะ ตัวไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ เห็นได้ชัดแบบดีโคมไฟใสกิ้งไม่มีขึ้นเหลืองสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดนะคะ หน้าห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ว่าสภาพจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ มารับชมกันต่อค่ะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ตัวสภาพห้องเครื่องคืออยู่สมบูรณ์เดิม หัวน็อตรอยโครงสร้างต่างๆเนี่ยเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีการยำเครื่องเปลี่ยนเครื่องมานะคะ สภาพสวยๆเดิมๆเลย ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะน็อตยึดฝากระโปรงรอยเมคอาร์คนะคะ หรือว่ารอยกลมๆรอยเหรียญกลมๆนะคะ มีให้เห็นแบบนี้ สติกเกอร์ต่างๆ ติดตั้งจากโรงงานก็ยังอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลยนะคะ สรุปกันอีกทีนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Altis All New 1.6G ปี 2016 นะคะ ราคา 510,000 บาทนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยน่าใช้งานมากเลยขออภัยที่ค่ะปี 2019 นะคะ ราคา 510,000 บาท ไมล์ใช้งาน 101,000 โลเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อน 9,500 บาทนะคะ ได้รถหรูสไตล์ผู้บริหารอีก 1 คันนะคะ ที่ราคาย่อมเยาผ่อนสบายนะต้องคันนี้เลยนะคะ ได้โฉมใหม่นะคะ แล้วก็เซ็ตเครื่องช่วงล่างมาให้ใหม่ทั้งหมดแล้ว สนใจสอบถามรายละเอียดมาหาหน่อยเลยตามเบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ อัลติสมือ 2 เข้ามาใหม่ของทางบริษัทเพชรยนต์เรานะคะสำหรับใครที่มองหาอัลติสมือ 2 ไว้ใช้งานอยู่ ฝากกดติดตามช่องหนูไว้ด้วยนะคะ จะมีการอัปเดตรถเข้ามาใหม่ทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ